วันนี้ท่านทั้งหลายมากันเยอะมากเลยนะครับที่ยืนอยู่ด้านหลังก็มีผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่สถานที่คับแคบไปหน่อย แล้วเราก็กำลังก่อสร้างสำนักงานใหญ่ที่เมืองคงจูด้วยนะครับและจะสร้างห้องประชุมในสำนักงานใหญ่ให้บรรจุคนได้ประมาณ สองพัน คนด้วยครับสำนักงานใหม่กำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้างในพื้นที่ประมาณแปดไร่ครับตอนนี้ ฉะนั้นถ้าผ่านปีนี้ไป พวกเราก็จะได้บริการทุกท่านให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกท่านครับพวกเราจะพยายามสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้เร็วที่สุดครับแต่ยังไงก็ดีกว่าห้องว่างๆที่ไม่ค่อยมีคนใช่ไหมครับอ๋อใช่นะครับเราเป็นบริษัทขายตรงนะครับทำไมมากันเยอะขนาดนี้เนี่ย <laughs> เอ่อภาพลักษณ์ของบริษัทขายตรงในสังคมนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับครับก่อนที่ ผมจะเริ่มธุรกิจนี้ภรรยาผมก็ห้ามปรามไว้ครับแต่ผมก็ยังมีเรื่องค้างคาใจเกี่ยวกับวงการขายตรงอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกท่านคืออะไรนั่นแหละครับถ้าได้อ่านหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับธุรกิจขายตรง จะรู้สึกได้ว่าธุรกิจนี้ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยครับในหนังสือเขียนไว้อย่างชัดเจนสินค้าที่มีความจำเป็นกับเราข้อแรกคือสินค้านั้นเป็นของที่เราต้องใช้ครับไม่ใช่ของที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันและไม่ใช่ของที่อยู่ๆก็ซื้อเพราะคนแนะนำนะครับแต่เป็นของจำเป็นที่เราซื้อใช้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเป็นสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับ ข้อสองคุณภาพดีครับ ข้อสามราคาก็ถูกครับ ฉะนั้นเราจึงซื้อสินค้านั้นใช้ครับ เอาละครับ สินค้านี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้คุณภาพก็ดีราคาก็ถูกแน่นอนก็ต้องซื้อใช้อยู่แล้วครับเพราะเราใช้สินค้านั้นแล้วไม่ใช่เราใช้คนเดียวแต่เราไปบอกต่อแนะนำกับคนอื่นว่าสินค้านี้ใช้ดีกว่าราคาก็ถูกกว่าด้วยทำไมไม่ลองใช้ดูล่ะพอเราแนะนำเข้าไปเราก็ได้ค่าคอมจากการแนะนำสินค้านั้นนี่คือธุรกิจขายตรงที่หนังสือเขียนไว้ครับ มีอะไรที่ไม่ดีไหมครับ ไม่มีเลยใช่ไหมครับ แล้วทำไมธุรกิจขายตรงถึงมีแต่ข่าวลือเสียเสียหายหายมีผู้เสียหายเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ถูกสังคมประเมินและตีค่าว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ดีทำไมกันครับ เป็นเพราะอะไรกัน เป็นเพราะบริษัทเหล่านั้นเขาไม่รักษากฎสามข้อที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ แล้ว Atomy ล่ะ ดำเนินธุรกิจแบบไหนอยู่ Atomy ของเราไม่ให้ใครก็ได้มาเป็นนักธุรกิจครับ เราไม่ได้ดูที่การศึกษา ไม่ได้ดูที่กำลังทรัพย์ หรือประสบการณ์เฉพาะด้าน แม้จะเป็นบริษัทที่ขายเครื่องสำอาง แต่เราก็ไม่ดูที่รูปลักษณ์ภายนอกครับ ถือว่าโชคดีไปนะครับ ที่เราไม่ดูที่หน้าตา ถ้าจะคัดจากหน้าตา วันนี้ผู้ที่ผ่านก็ก็ก็มีอยู่หลายคนนะครับ ทุกคนคิดว่าเป็นตัวเองใช่ไหมครับ <laughs> เอ่อ ยังไงก็ตาม เราไม่มองสิ่งเหล่านั้นครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เรานำมาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาทุกท่านครับ เกณฑ์นั้นก็คือ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะมีผู้บรรยายแนะนำผลิตภัณฑ์มาอธิบายเกี่ยวกับสินค้าให้ท่านทราบ ไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นหรือราคา แล้วทุกท่านก็ลองฟังดูนะครับ ถ้าฟังแล้วคิดว่า เออ ฉันก็ซื้อแชมพู เครื่องสำอาง วิตามินอะไรพวกนี้ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ฉันไม่เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของ Atomy จะดีกว่าของที่ฉันใช้อยู่ตรงไหน ราคาก็แพงกว่าด้วย ถ้าคุณมีความคิดแบบนี้ ต่อให้มีใครบอกให้ทำเพราะได้เงินดีก็อย่าทำเลยครับ ถึงทำก็ไปได้ไม่ค่อยดีหรอกนะครับ อย่าทำซะดีกว่า เพราะว่า ถ้าเราไปบอกให้คนอื่น ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ มันจะเป็นยังไงต่อไปครับ มันจะขายได้หรือไม่ได้ครับ ไม่ค่อยได้หรอกครับลำบากครับยาก เพราะแบบนี้การทำธุรกิจถึงลำบากไงครับ คนที่ทำธุรกิจส่วนใหญ่ถ้าขายของที่ตัวเองไม่ค่อยได้ใช้ มันจะเหนื่อยมากๆครับ ถ้าถามว่าธุรกิจแบบไหนถึงจะง่าย เราต้องขายสิ่งที่เราใช้อยู่ เป็นของที่ยังไงเราก็ต้องใช้ และถ้าเราชักชวนให้คนอื่นมาใช้ผลิตภัณฑ์นั้น เราก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยใจ แล้วเราก็จะสามารถขายไปได้เรื่อยๆนั่นเองล่ะครับ แต่ถ้าเราไปเจอเพื่อนแล้วอธิบายให้เขาฟังทั้งๆที่ในใจคิดว่าเป็นฉัน ฉันก็ไม่ซื้อหรอก พอเพื่อนคนนี้เขาบอกว่าไม่ซื้อ ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะหมดแรงเลยครับ ก็เหมือนเวลาทุกคนไปทานอาหารร้านอร่อยทำความสะอาดอยู่ตลอดราคาถูกถูกสุขอนามัย เราก็อยากจะ บอกต่อให้ใครสักคนฟังใช่ไหมล่ะครับ ผมก็เหมือนกันว่าไปกินซุปปลาร้านนี้มาอร่อยจริงๆ ผมก็จะพูดแบบนี้ครับ แต่ร้านอาหารนั้นก็ไม่ได้ให้เงินเรา หรือให้อะไรเพื่อให้เราไปแนะนำคนอื่นสักหน่อย เราก็แค่อยากบอกคนอื่น เวลาที่เราเจออะไรดีๆ เท่านั้น ถ้าเราดูภาพยนตร์แล้วมันสนุกมากๆ เราก็จะเล่าให้เพื่อนฟังว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกแค่ไหนใช่ไหมครับ เพราะเราจะรู้สึกดีใจเวลาที่เราได้บอกต่ออะไรดีๆ กับคนอื่นครับ ฉะนั้นข้อแรก การที่เราทำให้คนอื่นได้ประโยชน์ได้กำไรถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าครับ ยิ่งเกิดประโยชน์กับคนนั้นมากเท่าไร เราจะยิ่งรู้สึกอยากแนะนำเขามากขึ้นเท่านั้น ฉะนั้น ข้อแรกเมื่อทุกท่านจะมาทำธุรกิจ Atomy มีท่านที่ไม่เคยเป็นนักขายมากกว่าที่คิดครับแต่ สิ่งที่ทุกท่าน ไม่ต้องกังวลก็คือเพียงแค่ท่านเคยไปร้านอาหารหรือดูภาพยนตร์หรือได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วประทับใจมากๆแล้วไปเล่าแล้วก็ชวนคนอื่นให้มาอ่านด้วยถ้าท่านเคยทำและทำแบบนี้ได้ท่านก็ทำธุรกิจ Atomy ได้เหมือนกันนะครับ แต่มีข้อแม้เบื้องต้นอยู่นะครับสิ่งนั้นก็คือท่านคิดว่า Atomy มีคุณค่าจริงๆหรือเปล่าคิดว่า Atomy กำลังขายสินค้าจำเป็นที่มีคุณภาพดีและราคาถูกกว่าที่อื่นอยู่หรือไม่ ถ้าท่านแน่ใจแล้วท่านที่รู้สึกแบบนั้น ก็สามารถทำได้ครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าบางท่านจะไม่ได้อยากทำธุรกิจ Atomy แต่หากคิดว่ายังไงจะซื้อสินค้าของ Atomy มาใช้เพราะตัวเองจะได้ประโยชน์หรือกำไรแน่นอนถ้าท่านไหนคิดแบบนี้สามารถทำธุรกิจ Atomy ได้ครับส่วนท่านที่ไม่คิดแบบนี้ แน่นอนว่าจะไม่ใช้สินค้าของเราอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรทำธุรกิจด้วยครับ อย่าทำเลยครับ สินค้าของเราตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น ยาสีฟันตัวนี้ หลอดละสองร้อยกรัม ราคาหนึ่งร้อยแปดบาทครับ ถูกหรือแพงครับ ถูกใช่ไหมครับครับ ถ้าคิดว่าเป็นยาสีฟันทั่วไปไซส์ขนาดนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดบาทก็จะรู้สึกทันทีครับว่าไม่แพง แต่อันนี้เป็นยาสีฟันที่มีคุณสมบัติพิเศษครับ มีโพโพลิสเป็นส่วนประกอบยาสีฟันที่มีส่วนประกอบของโพโพลิสส่วนมากจะขายที่ร้านขายยาและปกติราคาเกินสามร้อยบาทครับ ถ้าแพงหน่อยก็หกร้อยบาทเพราะเป็นยาสีฟันที่มีคุณสมบัติพิเศษนอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบของไซลิทอลด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีมดยอบหรือเมอร์อีกด้วยครับและสิ่งที่เรียกว่าน้ำมันแมสติกคือยางสนที่มีกลิ่นหอมครับ สิ่งที่ผมรู้ก็คือ ในบรรดายาสีฟันทั้งหมดในโลกใบนี้นี่เป็นยาสีฟันที่ดีที่สุด ผมมั่นใจและเชื่อมั่นอย่างนั้นจริงๆครับ แต่ ราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดบาทเท่านั้น จะคิดซะว่าถูกหลอกให้ซื้อก็ได้แล้วลองใช้ดูสักครั้งว่ามันดีจริงๆหรือเปล่าแค่ลองใช้ดูมันก็ไม่เสียหายอะไรนี่ครับราคาถูกแน่นอนอยู่แล้วแต่คุณภาพคุณไม่รู้หรอกครับ คุณภาพนั้นต้องลองใช้ถึงจะรู้ครับ เราไม่ทำสินค้าตัวอย่างเอาของจริงไปลองใช้ดูเลยครับ และการที่เราใส่ มดยอบยางสนเข้าไป ทุกท่านคิดว่าต้นทุนมันจะสูงขึ้นไหมครับสูงขึ้นครับราคาสูงขึ้นแต่ผมพยายามอย่างสุดชีวิตที่จะไม่ขึ้นราคาสินค้าครับบริษัทผู้ผลิตเขาบอกว่าต้องขึ้นราคาครับเพราะเพิ่มวัตถุดิบดีๆเข้าไปจะไม่ขึ้นราคาได้ยังไงกัน ผมก็บอกเขาไปว่าแต่สินค้าของเราคนที่ไม่มีเงินก็ใช้กันครับแม้จะเป็นคนที่ใกล้จะตายยังไงเขาก็ต้องแปรงฟันแม้จะไม่มีรายได้ก็ตามคนที่ลำบากเขาก็ต้องใช้เหมือนกันอย่าขึ้นราคายาสีฟันเลยนะ มันเป็นสินค้าที่ขาดไปวันเดียวก็อยู่ไม่ได้แล้วในที่สุดเราจึงตัดสินใจให้หักค่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากกำไรของสองฝ่ายจากบริษัทผู้ผลิตครึ่งหนึ่งจากบริษัทเราครึ่งหนึ่งครับ เพราะแบบนี้เราจึงยังคงราคาสินค้าไว้ ให้เท่าเดิมไม่ขึ้นราคานั่นเองครับ ฉะนั้นถ้าได้ใช้ยาสีฟันของเราจะได้รับประโยชน์และได้กำไรมากกว่าใช้ยาสีฟันอื่นๆเราคิดว่ายังไงก็ต้องได้กำไรแน่นอนครับ ถึงแม้จะเป็นเพียงผู้บริโภคจะได้กำไรหรือไม่ได้ครับได้ครับ ฉะนั้นเราจึงคิดว่าจะต้องไม่ให้สมาชิกของเราขาดทุนอย่างเด็ดขาดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเครื่องสำอาง Absolute นี่เป็นสินค้าชั้นเลิศเลยนะครับ ถ้ามีคุณภาพอย่างกับตัวนี้จริงๆ ส่วนมากในห้างสรรพสินค้าก็ไม่เอามาวางขายไว้ด้านหน้าหรอกนะครับ เอ่อเพราะนี่เป็นสินค้าพรีเมียมอย่างต่ำชิ้นหนึ่งก็ สี่ห้าพันแล้วครับ เรามีความภาคภูมิใจที่สินค้าของเราสามารถสู้กับเครื่องสำอางที่ราคาแพงเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าได้ครับ แล้วเราก็มีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับเราผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพชั้นเยี่ยมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับแต่เครื่องสำอางราคาแค่พันกว่าทำไมกล้าพูดว่าคุณภาพดีกว่าแบรนด์เนมทำไมถึงกล้าไปเทียบกับสินค้าราคาสูงแบบนั้นถ้ามีคนถามเราแบบนี้ผมก็ต้องอธิบายถึงค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็น ของบริษัทเครื่องสำอาง แบรนด์อื่นๆให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ในความเป็นจริงเอ่อวัตถุดิบหรือขั้นตอนในการผลิตนั้นไม่ได้มีอะไรมากมายเลยล่ะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราใช้วัตถุดิบชั้นเยี่ยมทั้งหมด ไม่มีการประหยัดหรือลดจำนวนเลยครับแต่ที่บริษัทเหล่านั้นขายเครื่องสำอางราคาสูงถึง สี่ถึงห้าพัน จริงๆแล้วราคาสูงเพราะต้องเสียค่าธรรมเนียมห้างสรรพสินค้าครับแล้วก็ค่าโฆษณาถ้าดูจากงบการเงินของบริษัทเครื่องสำอาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็นค่าโฆษณาครับจัดทำนิตยสารต้องจ้างนางแบบดังๆถ้างั้นก็จะมีค่าสิ่งพิมพ์ค่ากระดาษค่านางแบบทั้งหมดนั้นก็รวมอยู่ในสินค้าที่ผู้บริโภคต้องจ่ายนั่นเองแล้วเขาเอาหน้าเราไปโชว์ไหมครับไม่ครับ พอรวมๆแล้วค่าพวกนั้นก็เกินครึ่งของค่าสินค้าแล้วล่ะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงแต่เราตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกหมดเลยครับ และขายในราคาที่เหลือเชื่ออยู่ครับทุกท่านครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในตอนนี้เป็นสินค้าที่มีปริมาณการขายมากที่สุด ในประเทศเกาหลีเลยนะครับทุกท่าน เป็นผลิตภัณฑ์ยอดฮิตครับ ทุกท่านลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราดูนะครับ ถ้าคิดว่าดีและราคาถูก ทุกท่านก็ใช้ไปเลยครับ เริ่มจากตัวเองก่อน ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็ไปเล่าความประทับใจจากการใช้สินค้าให้คนอื่นฟัง แล้วพอเขาซื้อ เขาก็จะเอาไปบอกต่อไปเรื่อยๆเองครับ ซึ่งนี่คือการสร้างกลุ่มผู้บริโภคประจำที่จะซื้อสินค้ากับเราทุกเดือนครับ Atomy จึงเป็นธุรกิจที่สร้างกลุ่มผู้บริโภคครับ ธุรกิจ Atomy คือการรวมตัวกันของผู้บริโภค ในด้านคุณภาพของสินค้า Atomy นั้น เราสร้างคุณภาพที่ดีที่สุดครับ คุณภาพที่ดีที่สุดไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทำตามได้ คือมาตรฐานของ Atomy ครับ ส่วนเรื่องของราคานั้น หากเป็นสินค้าคุณภาพระดับสูงเทียบเท่ากับเรา ก็ไม่มีใครสามารถขายถูกได้มากกว่าเราครับ นี่คือนโยบาย Absolute Price ของเราครับ แม้สินค้าของ Atomy จะราคาถูก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพจะไม่ดีนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณได้เป็นสมาชิกของ Atomy ชีวิตของทุกท่านก็จะกลายเป็นชีวิตที่หรูหราครับ ทำไมครับ เพราะ Atomy ไม่ได้เอาของมั่วๆของอะไรก็ได้มาขาย ของกินก็เหมือนกันครับ เราไม่ได้เอาอะไรมั่วๆมาขายนะครับ เพราะว่า Atomy นั้นได้นำสินค้าที่มีคุณภาพดีเหล่านั้นมาขายทำให้คุณภาพชีวิตของทุกท่านมันสูงขึ้นด้วยครับ ในภายภาคหน้าเราจะทำ V Shopping เราจะไปสถานที่ผลิตแล้วถ่ายทอดสดไลฟ์ขายกันสดๆ เหมือนในทีวีโฮมช้อปปิ้งเลยดีไหมครับ เอ่อจะมีพวกสินค้าพิเศษอยู่ทั่วประเทศใช่ไหมครับ เราจะคอยจับตาดูว่าเขาได้ทำฟาร์มแบบออร์แกนิกอยู่หรือไม่ และเมื่อสิ่งนั้นผลิตเสร็จแล้ว เราก็สามารถดูการผลิตนั้นผ่านการถ่ายทอดสดจากมือถือของทุกท่านได้ ยกตัวอย่างเช่น ในวันนี้ใน V Shopping จะขายแครอทครับ เช่น แครอทที่ฟาร์มในเกาะเชจู เราก็ถ่ายทอดสดจากฟาร์มที่เชจู ไปยังมือถือของทุกท่าน ฉะนั้น ถ้าเรากดสั่งสินค้าจากที่นี่ แครอทจากฟาร์มที่เชจูก็จะมาส่งที่บ้านของทุกท่านเลยล่ะครับ เราก็จะเฟ้นหาสินค้าพิเศษแบบนี้จากทั่วประเทศเลย เมื่อหาเจอ เราก็จะถ่ายทอดสดจากสถานที่ผลิต แล้วก็นำมาขายครับ แบบนี้อาหารการกินของเราก็จะเปลี่ยนไป ราคาก็จะลดลงครับ ไม่ว่าจะเป็นผักหรืออะไรจำพวกนี้ ถ้านำจากฟาร์มสดๆไปส่งที่บ้านท่านโดยตรงก็ไม่ต้องมีนโยบายการเก็บรักษาด้วยเราทำงานเพื่อให้ทุกคนได้ทานอาหารดีๆแล้วสมาชิกของ Atomy ก็จะได้อยู่ดีกินดีใช้ของดีๆครับเราจะสร้าง food cluster ที่ชื่อ Atomy โอรสมีพวกผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอยู่ใช่ไหมครับเราก็จะขยายกำลังการผลิตกับพวกเขาและจัดสรรอาหารที่อร่อยๆที่ผู้เชี่ยวชาญปรุงขึ้นให้กับทุกท่านครับแต่ร้านอาหารที่ผู้เชี่ยวชาญทำงานอยู่นั้น อร่อยครับ แต่ปริมาณมันน้อยไปสำหรับเราจริงไหมล่ะครับเอ่อข้อที่สอง มาตรฐานของสุขอนามัยมันไม่ตรงกับเราครับ หากต้อง ผลิตในปริมาณเยอะๆเราจึงบอกเขาให้ย้ายมาทำการผลิตที่นิคมอุตสาหกรรม สี่สิบ ไร่ที่เขตจองฮันนี้แทนครับ ผลิตอาหารให้ทุกท่านแล้วโต๊ะอาหารของท่านก็จะมีแต่อาหารออร์แกนิกที่คงความเป็นธรรมชาติครับ เราจะสร้างระบบการส่งต่ออาหารที่ยังคงความเป็นธรรมชาติตามที่พระเจ้าสร้างขึ้นให้กับทุกท่านด้วยนะครับ และนี่ครับเราเริ่มการก่อสร้างภายในปี สองพันสิบแปด ครับ การสำรวจจากที่สูงและแปลนจะเสร็จแล้วใกล้จะเริ่มก่อสร้างแล้วล่ะครับ และฟู้ดคลัสเตอร์ก็จะถูกสร้างขึ้นมานะครับ ฉะนั้น เรื่องที่ว่าจะหาเงินได้หรือไม่ยังไงนั้น คือเรื่องรองลงมา ประเด็นที่สำคัญกว่าก็คือเราจะต้องให้ลูกหลานของเราหรือรุ่นถัดไปได้ทานอาหารที่ดีมีสุขภาพเป็นอาหารที่ปลอดภัยไร้กังวลและอุดมไปด้วยโภชนาการเราจะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้สมาชิกของ Atomy มีชีวิตที่ดีขึ้นแม้กระทั่งของกินบนโต๊ะอาหารก็จะเปลี่ยนไปครับคนละระดับกับคนทั่วไป ฉะนั้นการหาเงินคือเรื่องรองครับเราจะยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกท่านก่อน ต่อมาจะมีชิลโลอาร์ตครับเราได้จัดตั้งบริษัทแฟชั่นดีไซน์ขึ้นมาครับในบรรดาท่านที่มาก็มีท่านที่เลือกใส่เสื้อผ้าได้ดี แต่ก็มีบางท่านที่ใส่อะไรก็ได้ออกจากบ้านนะครับแล้วก็โดนคนอื่นดูถูกเพื่อที่จะ ไม่ให้เรื่องแบบนั้นมันเกิดขึ้น เราจึงกำลัง คิดวิธีที่อย่างน้อยจะช่วยยกระดับแฟชั่นของตัวท่านได้ครับ อย่างแรกที่จะทำขึ้นก็คือเสื้อเชิ้ตครับ เราจะจัดทำสิ่งที่เป็นพื้นฐานขึ้นมาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะทำอะไรที่เป็นแฟชั่นขึ้นครับเป็นเสื้อเชิ้ตเกรดพรีเมียมครับ มีรองเท้าหนังด้วยนะครับ รองเท้าใช้เวลาทำประมาณ สิบ ปี ใส่แล้วต้องสบายเท้า แต่ต้องไม่แปลกไปกว่าแฟชั่นพื้นฐานที่มีอยู่ เพราะต้องทำให้ออกมาดี จึงใช้เวลานานเลยครับ ฉะนั้นชิโร่อาร์ตของเราเอ่อความหมายของชิโร่นั้นคือคำว่าชิล ใช้ในวงการแฟชั่นครับ ในภาษาเกาหลี แล้วก็มีความหมายที่แปลว่าจริงใจด้วยครับ ฉะนั้นเอ่อชิโร่อาร์ตก็คือตัวช่วยในการยกระดับด้านแฟชั่นให้กับทุกท่านนั่นเองครับ เมื่อคนอื่นเห็นก็จะพูดได้ว่าคนนั้นมีเสน่ห์จริงๆอุ้ยคนนั้นดูดีแต่งตัวภูมิฐาน เราจะทำบริษัทแฟชั่นเพื่อผลิตเสื้อผ้าที่ให้ความรู้สึกแบบนั้นนะครับทุกท่าน แน่นอนครับว่าตอนนี้เป็นยุคสมัยที่มันหางานได้ยาก เมื่อยุค เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์มาถึง ตำแหน่งงานก็จะหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ลูกๆของท่านก็ด้วยครับ ถ้าตอนนี้ท่านประสบความสำเร็จแล้ว แล้วไปบอกให้ลูกทำตามวิธีของเราถึงจะประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าเจ๊งครับ เจ๊งแน่นอน เจ๊งบงแน่ ลูกๆของเราจะต้องไปในทิศทางคนละแบบกับที่เราเคยทำ ผมพูดถูกไหมครับทุกท่านครับ ทุกท่านครับ บางทีทุกท่านอาจจะรู้สึกไม่คุ้นเคยกับธุรกิจขายตรงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่เวลาที่เราหางานนั้น เราจะหาแต่งานที่เราคุ้นเคยไม่ได้นะครับ มันไม่ถูกต้อง เพราะงานนั้นเป็นงานสมัยเก่า และใครๆก็ทำอยู่แล้วณตอนนี้ และความเป็นไปได้ที่จะปิดตัวลงสูงมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะเหตุนั้น เราจะต้องทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาครับ เพื่อให้ความคิดนั้นฝังเข้าไปในหัว ทุกท่านต้องมุ่งมั่นครับ ธุรกิจ Atomy ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทุกท่านเลยนะครับ มันไม่ยากครับ เพียงแค่เราไม่คุ้นชินกับมันเท่านั้น และวิธีแก้ปัญหาก็ง่ายมากครับ แค่ลงมือทำ ถ้าลงมือทำในเรื่องที่ไม่ชินไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเราก็จะชินกับมันเอง ไม่มีวิธีอื่นครับ และสิ่งนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ แม้เราจะไม่ชินกับงานนี้ หากเราแนะนำให้กับคนอื่นเรื่อยๆ เราอาจจะเจอคนที่รู้สึกชอบ และถนัดกับธุรกิจขายตรงเข้ามาในทีมก็ได้ครับ ฉะนั้นธุรกิจนี้จึงเป็นธุรกิจที่น่าทำมากๆเลยล่ะครับ ทุกท่านที่มาที่นี่วันนี้ได้พบกับ Atomy แล้ว ผมก็อยากขอให้คุณลองทดสอบคุณภาพและราคาสินค้าดูก่อนครับ แม้จะไม่อยากทำธุรกิจ แต่ถ้าคนไหนคิดว่าอยากใช้สินค้าในฐานะผู้บริโภค เพราะคิดว่าได้กำไรแน่ๆ ถ้าท่านไหนมีความคิดแบบนั้น ผมอยากให้ลองคิดเรื่องการทำธุรกิจอย่างจริงจังดูนะครับ ไม่ต้องใช้ทุนครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย คนไหนใช้เงินแสดงว่าคนนั้นเขาไม่ได้ทำตามวิธีของ Atomy นะครับ ไม่ใช่แน่นอน มันจะขาดทุนได้ยังไงครับ เราแค่ซื้อของใช้จำเป็นที่ยังไงก็ต้องซื้อในห้างหรือทีวีโฮมช้อปปิ้งมาใช้อยู่แล้ว มันขาดทุนไหมล่ะครับ ขาดทุนไหม ไม่ครับ และเราก็เชิญชวนคนอื่นให้มาทำนี่คือวิธีของ Atomy ครับ เพียงแค่เชิญชวนตามวิธีของ Atomy ก็จะไม่มีการขาดทุนอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ผมขอให้ทุกท่านเอ่อ ลองพิจารณาเรื่องการทำธุรกิจ และให้ลองลงมือทำดูสักครั้งครับ วันนี้ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ